สวัสดีครับทุกคน วันศุกร์ ที่สิบใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็สี่โมงสิบ ยี่สิบสองนาทีครับ ก็สุขสันต์วันศุกร์ทุกคนครับ ก็ ไม่มีอะไรให้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับ เมื่อเช้าอาจารย์กุ๊กก็ ตื่นแต่เช้าเหมือนเดิม แล้วก็ เขียนบทความครับ แล้วก็คุยกับนักศึกษานะครับ ทางวิดีโอคอลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องงานครับ ก็ เราจะคุยเรื่องอะไรดีวันนี้นะครับวันศุกร์ ก็อาจารย์กุ๊กไม่มี plan อะไรครับ ก็ อยู่ทำงานเขียนเลคเชอร์ด้วยครับในออฟฟิศ แล้วก็เรามาพูดคุยกัน น้องที่ลงซัมเมอร์นะครับ ก็ใกล้สอบแล้ว ก็วันที่ สิบสาม วันจันทร์ใช่ไหมครับ สอบวันแรก ซึ่งก็อาจารย์กุ๊กก็สอนออนไลน์นั่นแหละนะครับ แล้ว เปิดเทอมวันจันทร์ที่ สาม สิงหาคม ก็ยังไม่รู้ว่า ทาง มหาวิทยาลัยเนี่ยจะเปิด นะครับให้เขาเรียนหรือเปล่า ก็คือ Live Lecture นี่แหละนะครับ ส่วน ที่อาจารย์กุ๊กออกไปแถววัดปลุกศรัทธาก็ไปเห็น นักเรียนครับ เขาก็มาเรียนกัน พ่อแม่ผู้ปกครองก็มาส่ง ก็คุยกับ ครูนะครับ ก็รู้ว่า ศัพท์วันเรียนครับ เห็นบอกหนึ่งถึงหมายเลขหนึ่งถึงยี่สิบห้านะครับ มาเรียนวันจันทร์ ยี่สิบห้าถึง ห้าสิบมาเรียนวันอังคารสลับกันนะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลที่อาจารย์กุ๊ก ได้รู้แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่หลายคนก็คงจะรู้แล้วแหละนะครับ แต่อย่างกรณีสามสิงหาเนี่ยก็คือวันจันทร์นี่ ตีไป middle of the month ครับ ก็คือ เป็นวีคของการเดือนกลางเดือนแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เหลืออีกสองวีคนะครับ เห็นนักศึกษาปีหนึ่งนะครับ แต่งชุดนักศึกษามาก็คงจะตื่นเต้นกันนะครับ เห็นมี orientation นะครับ ก็คือปฐมนิเทศ ก็เห็นบรรยากาศ เเรามาคุยเรื่องของ พอดีได้มีโอกาสคุยกับนักศึกษานะครับ จบไป สิบแปด ปีแล้วนะครับ แวะมาหาอาจารย์กุ๊กนั่นแหละ ตามที่เห็นใน Facebook ก็เห็นบอกจะไปเรียนต่อนะครับที่อังกฤษ อาจารย์กุ๊กก็บอกว่าปัญหาแรกก็คือ ภาษาอังกฤษนะครับก็ต้องสอบ ไอ เอลส์ นะครับ TOEFL ให้ผ่าน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็คงต้องใช้เวลานะครับเป็นปีอยู่ที่ว่าเราเตรียมความพร้อมมาเมื่อไหร่นะครับก็อย่างที่อาจารย์กุ๊กเคยพูดว่า ให้เรามีความพร้อมอยู่ตลอดเวลาในการที่จะทำอะไรต่างๆจะคิดว่าจะต้องรอเวลานะครับถึงเวลามาปั๊บเนี่ย เราก็ควรจะต้อง ทำเลยถ้ามี chance นะครับถ้ามี opportunities นะครับก็คือมีโอกาสนะครับ ก็คือจับมันไว้ซะ ข้อคิดอีกอย่างนึงก็คือหมายถึงว่า เราควรจะคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเราทำแล้วเราได้ประโยชน์อะไรบ้างทำอะไรเรามีประโยชน์เข้าสู่ตัวเรานะครับ ซึ่ง อ๋ออีกอย่างนึงวันนี้ก็คือ อาจารย์กุ๊กเห็นผมยาวนะครับ ก็เลยตัดผมด้วยตัวเอง ก็หลายคนก็คงจะ แปลกใจว่าตัดได้ยังไงนะครับใช้วิธีการแบบ ใช้เซนส์ของตัวเองครับใช้รูป ไปใช้มือเดียวนะครับแต่ก็ต้องระวังจะโดนหูนี่แหละ ก็เอาตัดพอที่ให้เรียบร้อยนะครับอาจารย์กุ๊กไม่ชอบผมที่ไม่เรียบร้อยแต่แรกว่าจะโกนแบบ State Trooper เป็น Navy นะครับตรงนั้นโกนง่ายก็คือปาดขึ้นไปเลยนะครับตั้งตรง เหมือนเขาเรียกทรงอะไรอะรอดอเหรอทรงลานบินนะครับ วันนี้ก็เอาง่ายๆก่อนแล้วกันครับ ก็เซฟเงินไปได้ร้อยบาทครับก็ใช้ เสื้อ คลุมฝนนะครับกันฝนคลุมตัวเสื้อกันฝนอีกตัวหนึ่งก็คือรองพื้น เสร็จแล้วก็พับเก็บแล้วก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับดูด ก็ซื้อมาสามร้อยกว่าบาทครับก็ใช้ไปประมาณสัก เท่าไหร่น่าจะสิบครั้งได้แล้วแหละเกินคุ้มแล้วครับตัดผมทีนี้ก็ร้อยบาทร้อยบาทใช่ไหมครับแล้วก็ตัดให้คนอื่นอีกสองครั้ง ก็เป็นสิบสองครั้งแล้วนะครับก็จะใช้ไปจนกระทั่งมันทื่อนั่นแหละนะครับแต่เราก็ไม่ลืมที่จะ หยอดน้ำมันนะครับ เพื่อไม่ให้สนิม ขึ้นอะไรต่างๆแล้วก็อาจารย์กุ๊กก็ล้างหัวพอดีมีซิงค์อยู่ครับก็สะดวกหน่อยหนึ่งก็ล้างผมออก ครับก็อันนั้นก็คือ พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องผม ทีนี้ย้อนกลับมาในเรื่องของการที่ไปเรียนต่อก็อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเรียนต่อไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยให้พร้อมตลอดเวลาเหมือนอาจารย์กุ๊กเนี่ยก็คือหมายถึงว่าบางครั้งไม่ได้มีเวลารีดผ้าเพราะว่าบางครั้งจะต้องไปเจอ เพื่อนฝูงไม่ได้มีโอกาส บางทีก็แงกเหมือนกันก็เข้าใจว่าที่คำว่าอาจารย์กุ๊กแงกคืออะไรก็คือทำอะไรไม่ได้แต่เมื่อเรามีเวลาปั๊บเราก็รีดผ้าไว้นะครับ พร้อมที่จะใช้งาน ก็คือพอเรามีแรงเราก็มาเริ่ม start over ครับก็คือรีดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เอาเป็นเซตไปเลยครับ เพราะนั้นก็คือการที่บอกว่าไปเรียนต่อเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องเงินพอดีน้องเขาก็มีเงินครับก็คือ บริษัท lay off แต่ก็ได้เงินชดเชยมาสักแปดเดือนครับก็ตีเป็นก็ถามว่าไปอังกฤษนี่มันใช้เงินหลักล้านนะ ก็บอกพอหรือเปล่าเราก็ได้คุยแลกเปลี่ยนกันครับ แต่ตัวภาษาอังกฤษเนี่ยก็คืออย่างที่บอกต้องใช้เวลานะครับ เกือบปี ส่วน letter of recommendation ก็คือจดหมายรับรองนะครับ แนะนำนักศึกษาว่าคนนี้เขาเรียนเป็นยังไงบ้างอะไรต่างๆนะครับ ก็ไอ้ตรงนี้เขียนไม่ยากนะครับ จริงๆแล้วอาจารย์กูเขียนไปให้แล้วเมื่อวานส่งไป เพราะฉะนั้นก็เป็นทิศทางที่ดีครับก็หมายถึงว่าเมื่อเขาต้องการเรียนต่อ จบมา สิบแปด ปีอายุ สิบเอ็ด เวลาผ่านไปก็ สิบ กว่าปีก็ยังไม่ถึง สี่สิบ อาจารย์กุ๊กจบมาจากอเมริกาน่าจะ สามสิบสอง ได้หรือเปล่านะครับ นั้นเสียเวลาไปเรียนปริญญาโทก่อนที่จุฬานั้น สาม ปีไปแล้วทำงานบริษัทซีเกตหนึ่งปี กว่าจะสอบไปภาษาอังกฤษผ่านก็คือทำงานซีเกตไปด้วย แต่ทำงานก็คือเราไม่ได้มีเวลาเรียนภาษาอังกฤษเต็มที่ ในที่สุดพอทำงานได้ปีหนึ่งภาษาอังกฤษก็ไม่ขยับไอ้ค่าสอบเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันแพงใช่ไหมครับจำไม่ได้แล้วตอนนั้น ห้าสิบ เหรียญหรือเปล่า สมัยนี้ก็น่าจะร้อยเหรียญแล้วมั้ง แล้วก็เลยต้องลาออกจากบริษัท แล้วก็ไปเรียนเป็น full time เรียนภาษาอังกฤษครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณเดือนกว่า เพราะฉะนั้นพูดง่ายรู้ตัวเองว่าได้ทุนเนี่ยก็คือปีหนึ่งอะขณะเรียนจบโทจุฬาเรียบร้อยแล้วนะครับ เขียน thesis เป็นภาษาอังกฤษ พูดภาษาอังกฤษ แต่ก็อย่างว่านั่นคือในทางปฏิบัติ ปฏิบัติก็คือการพูดนะครับไอการเขียนเราก็ดูจาก paper อะไรต่างๆ ให้อาจารย์ที่ปรึกษาแก้ไขให้ แต่ว่าในกรณีของเป็นในทางทฤษฎีก็คือเราต้องไปสอบใช่ไหมครับ written test อันนั้นก็คือทางทฤษฎีก็ต้องสอบให้ผ่าน requirement ก็ต้องให้ถึง แต่อาจารย์กุ๊กไม่ถึงหรอกครับ แต่ก็ได้ letter of recommendation แรงๆนะครับจากอาจารย์ ก็ทำให้เราไปเรียนต่อได้ เพราะฉะนั้นเวลาส่วนหนึ่งก็จะเสียไปในช่วงนี้ คือพูดง่ายเวลาเตรียมตัวเนี่ยเสียไปพอๆกับที่เราจะไปเรียนจบโทด้วยซ้ำไปนะครับ โทอาจจะปีครึ่งหรือ สอง ปี เตรียมตัวอาจจะปีกว่าด้วยซ้ำนะครับ เพราะนั้นก็เป็นคำแนะนำเป็น advice นะครับที่บอกว่าให้เราพร้อมนะครับที่จะทำอะไรต่างๆ เราเห็นอะไรนะครับเราทำและมีประโยชน์กับตัวเรา เป็นการ build up your skills นะครับ ก็คือสร้างทักษะขึ้นมา ฝึกตัวเองให้ทำงานได้คล่อง ทำงานได้แบบอัตโนมัติอย่างบางครั้งเนี่ยอาจารย์กุ๊กเองลืมด้วยซ้ำไปว่าทำไปแล้วเหรอ คือสมองเราคิดไปก่อนแล้วนะครับ เวลาที่เราคิดอะไรแวบขึ้นมาปั๊บเราจะจับทันที จนบางทีเราลืมนะครับ ก็ตามที่บอกอายุเยอะแล้ว เอ๊ะ เราทำไปแล้วเหรอนะครับ หลาย ๆ กรณี เราล้างจานแล้วเหรอ เราเก็บหนังสือเข้าตู้แล้วเหรอ เล่มนี้อยู่ตรงนี้แล้วเหรอ ที่เราเอามากองกองเต็มไปหมดอะไรแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าทำงานแบบอัตโนมัติ แล้วก็จะมีผลต่อ การใช้ชีวิตนะครับ เมื่อเราอายุมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เวลาก็ผ่านไปค่อนข้างเร็ว นั่นก็คือข้อแนะนำในทางด้านนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราคุยกันอะไรเรื่อยๆนะครับ ในวันศุกร์ ก็เดี๋ยว สักพักก็จะมีโทรศัพท์ภรรยาจะโทรเข้ามานะครับ ก็อาจจะต้องเบรกนิดหนึ่งแล้วเราก็จะคุยกันต่อ แต่ช่วงนี้ก็คือเราคุยกันไปเรื่อยๆครับ เย็นนี้ก็ไม่ได้มีแผนการอะไรมากครับ ไม่แน่ใจว่าจะออกไปบ้านป้าแดงหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะนั่งทำงานต่อ ก็เดี๋ยวขอคิดดูอีกทีหนึ่ง เอ่อแล้วก็ advice นะครับ เหมือนกับพูดค้างไว้กับคราวที่แล้วเนี่ย ก็คือ เอ่อ คืออย่างที่อาจารย์กุ๊ก mention หรือว่าเกริ่นเนี่ย ก็คือการทำงานเนี่ย เรา ไม่ใช่ว่าเราเรียนทางด้านวิชาการอย่างเดียว เราต้องเอาประสบการณ์ชีวิตด้วยนะครับ เห็นอะไรเราก็คืออยากรู้อยากเห็นก็คือ curious นะครับ C U R I O U S นะครับ curious ก็คืออยากรู้อยากเห็น ให้เราไปนะครับ ดูซิว่าเอ๊ะเขาทำยังไง แบบนี้เขาทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ เราก็ลอง uh, try นะครับ เมื่อเราไม่ success เราไม่ประสบความสำเร็จ เราก็ไม่ต้องไปฝืน ก็คือเราไม่มี uh, talent นะครับ อาจจะไม่ต้องถึง talent นะครับ T A L E N T talent ก็คือพรสวรรค์ เราแค่สร้าง skill พื้นๆเนี่ย เราก็สร้าง skill ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นให้เราเปรียบเทียบในกรณีที่ คนอื่นเนี่ยที่เขาไม่มีแบบ โอกาสนะครับแบบเรา แล้วทำไมเขาใช้ชีวิตแบบนั้นอยู่ได้นะครับ อย่างที่อาจารย์กุ๊กบอกว่า ถ้าเราสร้าง skill ทุกสิ่งทุกอย่างครับ เขาก็จะมาหาตัวเราเองนะครับ ในกรณีถ้าพูดชัดเจนก็คือเรื่องเงินเรื่องของ เขาเรียก พวก material แล้วกัน material ก็คือวัตถุครับ วัตถุก็คือเราอยากจะได้รถนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เราอยากจะได้บ้านหลังละห้าล้านอะไรต่างๆ ถ้าเรา ทำงานหนักสิ่งพวกนี้จะมาเอง คือพูดง่ายว่าให้เขาวิ่ง มาหาเรานะครับ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งไปหาเขา แต่การที่เขาจะให้เขาวิ่งมาหาเราเนี่ย เราต้องสร้างอะไรบ้างให้กับตัวเอง เพื่อให้เขาวิ่งมาหาเรานะครับ ถ้าเราใช้ชีวิตแบบ easy going ไปทุกวันทุกวันเนี่ย ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นก็คือเราไม่ strong เราไม่มี เขาเรียก immunity แล้วกันนะครับ ภูมิคุ้มกันไม่ต้องแบบภูมิคุ้มกันไวรัสหรือว่าอะไรต่างๆ ก็คือภูมิคุ้มกันในการใช้ชีวิตในปัจจุบันเนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าอาจารย์กุ๊กก็ไม่ได้ท้าทายอะไรว่า ทำไมอยู่อเมริกาเจ็ดปีไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลย มาอยู่ที่เมืองไทยนี่จะขึ้นปี ยี่สิบเอ็ด แล้วโรงพยาบาลไม่เคยเข้า หมายถึงว่าตัวเองไม่สบายอะไรแบบนี้นะครับ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เป็น robot หรือเปล่า เป็นหุ่นยนต์หรือไม่ครับ บางครั้งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือฝนตกมาปั๊บเนี่ย เราก็ต้องยอมเปียกฝน แต่เมื่อเรามีเสื้อผ้า นะครับ ที่จะใส่อยู่แล้วเนี่ย เสื้อผ้าไม่เปียก แล้วก็ไปอาบน้ำซะ แล้วก็เปลี่ยนชุดนะครับ เจอแดดบางทีเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ตากแดดไปซะ แต่บางคนก็คือไม่มี immunity นะครับก็คือไม่มีภูมิคุ้มกันก็อาจจะต้องกลัวเรื่องของมะเร็งผิวหนังนะครับทีนี้ถ้าเผื่อว่าเราค่อยๆสร้างมันขึ้นมาเนี่ยนะครับคือสร้างโดยความจำเป็นนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราเอาตัวเราไปตากแดดตากฝนเขาก็หาว่าบ้าแล้วนะครับในกรณีที่คือ unavoidable ก็คือไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เราก็เผชิญไปซะ แล้วก็ ร่างกายก็ไม่เคยไปตรวจนะครับถึงมีใบนะครับที่จะตรวจเช็คร่างกายตลอดเวลาซึ่งหลายคนก็รู้ว่าอาจารย์กุ๊กท่านดื่มอาจารย์กุ๊กท่านดูดบุหรี่นะครับ แต่ก็คือเราก็รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เหมือนมี indicator ในตัวนะครับอันนี้ก็คือคงจะเป็นการที่อธิบายลำบากเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออยู่ในที่ spirit อยู่ในที่ เซลล์อยู่ที่ตัวของอาจารย์กุ๊กเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใครไม่มีความทนทานไม่มีภูมิคุ้มกันเราก็อย่าไปฝืนอย่าไปสู้นะครับเราจะเปรียบเทียบกับคนที่ทำไร่ทำสวนกลางแดดทั้งวันก็ไม่ได้คนทำไร่ทำสวนกลางแดดจะมาเปรียบเทียบว่าโอ้อาจารย์กุ๊กอยู่แต่ในห้องแอร์อยู่หน้าคอมพิวเตอร์เขาลำบากอะไรต่างๆก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกัน เขาเรียกว่าหน้าที่ใครหน้าที่มัน ก็คือหมายถึงว่าเรา take responsibility นะครับของหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็อย่างที่อาจารย์กุ๊กบอกครับ ไป ทุกระดับประทับใจนะครับหมายถึงว่าผู้คน หมายถึงเพื่อนฝูง ก็คือเราไม่ได้เลือกว่าเขาจะเป็นใครนะครับ บางครั้งการที่เราไปอยู่ใน กลุ่มนะครับของ คนละสายอาชีพเราก็ได้แลกเปลี่ยนนะครับซึ่งกันและกันแต่อาจารย์กุ๊กรู้หมดแล้วไม่ใช่นั่งทางในหรอกนะครับเพราะว่าเรา expose ก็คือเราซึมซาบ มาทั้งประสบการณ์นะครับจากการใช้เซนส์ในการมองรอบตัว โดยที่ไม่ต้องไปเห็นนะครับแต่สามารถนึกได้ ว่า situation สถานการณ์อย่างนี้จะต้องเป็นยังไงบ้างนะครับ นั่นคือข้อคิดเล็กๆน้อยๆ ก็คือ เอ่อเหมือนที่เราดูอะไรต่างๆเวลาเขาแสดงมายากลเขาใช้เล่นของเสียวๆอะไรหน้าจอเขาจะบอกว่า don't try this at home นะครับก็คือ only professional นะครับก็เราก็ฟังคำนี้ไว้ก็คือ อย่าไปทำนะครับด้วยตัวเองอันนี้เฉพาะมืออาชีพเป็นการแสดงให้เห็นสำหรับคนที่มี skill นะครับก็คือคนที่มีทักษะนะครับ เท่านั้น แล้วก็ อย่างที่เมื่อเช้าได้เสวนากับน้องนะครับ ก็คือเขาก็ถามว่า คือเขาก็ถามเป็นห่วงเป็นใยว่าสมัยนี้เนี่ยนะครับ ก็คือเรามีอินเทอร์เน็ตมีสมาร์ทโฟนนะครับอยู่ที่ปลายมือเนี่ย อาจารย์กุ๊กใช้คำพูดบอกว่าทุกวันนี้เนี่ย มันเหมือนกับเรามีสมาร์ทโฟนเนี่ยโลกจะแคบลง โลกจะแคบลงในแง่ไหนครับเราสามารถวิดีโอคอลไปนะครับที่ไหนของโลกก็ได้นะครับ นั่นคือแคบลง แต่จริงๆ ในมุมมองถ้าเป็นมุมมองในเรื่องของการศึกษาเนี่ยผลปรากฏว่ากลับกลายเป็นว่าไอ้เจ้าสมาร์ทโฟนเนี่ยทำให้โลกของเราเนี่ยห่างกัน นักศึกษาห่างจากตัวอาจารย์กุ๊ก เพราะว่าเวลาเรียนในคลาส ก็จะกดไลน์นะครับคุยกับเพื่อน คือเป็นห่วงไม่รู้อะไร รู้สึกธุรกิจกันเยอะ นี่คืออาจารย์แค่คอมเมนต์เฉยๆนะครับ ให้ advice ไม่ใช่มา complain อะไรต่างๆ ก็คือหมายถึงว่าในมุมมองอีกมุมมองเราสามารถมองได้ว่าสมาร์ทโฟนทำให้ตัวเราเนี่ยห่างกันไกลมากขึ้น เพราะว่าเขาไม่ได้ concentrate เขาไม่ได้โฟกัสมาที่นะครับตัวอาจารย์ผู้สอนหรือสิ่งที่คนกำลังพูดคุยกันอยู่ อย่างในวงสนทนาเนี่ยแทนที่โดยส่วนใหญ่ก็คือแทนที่จะเราจะคุยกันนะครับ face to face นะครับ direct eye contact นะครับก็คือมองดูตาต่อตา แล้วก็ฟังสิ่งที่เรากำลัง communicate หรือว่าเรากำลังสื่อสาร แต่ผลปรากฏว่าเขาก็จะมีธุรกิจอีกด้านนึงก็คือสมาร์ทโฟน นั่นถึงบอกว่าตัวเรานั่งชิดกันอยู่แค่นี้เอง แต่ผลปรากฏว่า the distance เนี่ยก็คือกลายเป็นว่าระยะห่างเนี่ยครับห่างกันมาก นั่นก็คือสิ่งที่อาจารย์กุ๊กมองเห็น เพราะฉะนั้นเวลาที่อาจารย์กุ๊กมองมองเนี่ยไม่ใช่พูดแบบปรัชญานะครับ แต่เพียงแต่ว่ากลายเป็นว่าเรามองดูลักษณะว่าสิ่งที่เรามอง deep insight นะครับก็คือมองลึกลงไปว่าอะไรคืออะไร แต่ก็คือหมายถึงว่า เราก็ไม่ได้ไปจับจ้องนะครับ อะไรมากมายกันส่วนด้านนี้ เพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยก็ อย่างที่อาจารย์กุ๊กบอกเมื่อเช้าคุยกับนักศึกษาบอกว่า ก็แปลกดี อาจารย์กุ๊กเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้ามาทุกวันเพราะไม่ได้ไปไหน ไม่ได้เป็นที่ปรึกษาของบริษัทข้างนอกนะครับ ไม่ได้ไปสอนพิเศษ ไม่ได้ไปสอนให้มหาลัยข้างนอก แต่ก็แปลกใจ เดือนหนึ่งสองเดือนแทบไม่มีใครมาเคาะห้องเลยนะครับ โดยเฉพาะนักศึกษาทั้งที่นักศึกษาเขาก็วนเวียนอยู่แถวนี้ นักศึกษาเขาก็ถามว่าพี่เกิดอะไรขึ้นล่ะอะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่าเเขาคงอยู่ใกล้ชิดกับอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาของเขามากกว่า อยู่ใกล้ชิดกับอาจารย์ที่สอนเขามากกว่า แต่อาจารย์กุ๊กก็ไม่รู้ เพราะอาจารย์กุ๊กเองก็มีความรู้ให้ แต่ก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าทำให้เราไม่มี distraction ก็คือเมื่อเขาไม่มา เรามีความรู้ภาษาอังกฤษให้ เรามีความรู้ทางด้าน mathematics ให้ เรามีความรู้พื้นฐานปี สอง ปี สาม ปี สี่ ทางด้าน engineering electronics หรือแม้กระทั่งด้านของ mechanics นะครับ ด้านของภาค อะไรเขาเรียกอะ เครื่องกล นะครับ แม้กระทั่งไฟฟ้า คือหลายด้านนะครับก็คนจบ ตรีโทฟิสิกส์มานะครับแล้วก็ไปเรียนต่อ engineer ตั้งเจ็ดปี เป็นทั้งวิศวะไฟฟ้าเป็นทั้งอิเล็กทรอนิกส์ภาษาอังกฤษก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ว่าอาจารย์กุ๊กที่จะไปทิ้งตรงนี้ก็คือตัวอย่างนะครับใน advice ว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องไป expect อย่างอื่นมากมายเมื่อเรามี responsibility ของเราก็คืออยู่ใน soul นะครับเป็น merit นะครับ ก็คือทางด้านของ ในลักษณะของ การให้วิทยาทานนะครับแก่นักศึกษานะครับโทษทีนะครับ